นี่ทำพื้นลาดยาง วางวางวางของนะครับ ตรงนี้
เดิมไม่มีมาเหรอคะ
อันนี้ติดเครื่องเสียงมาแล้วก็รื้อออก
อ๋อรื้อออกแม่ ก็เลยทำพื้น เดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นจากการวัดไม้ให้มันเข้า body ของรถ แล้วก็ต้องเอามาทาบ เพื่อให้มันเข้า body อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงไหนที่มันไม่พอดีก็ต้องทำ remark ไว้แล้วก็มาเจียมาขัดใหม่ แล้วก็ เอาไปทาบใหม่ เอาไปเทียบใหม่ ว่ามันโอเคหรือยัง ตัดไม้ให้เข้า body รถนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กแล้ว ด้านข้าง สองข้าง อันนี้ช่างก็จะลบเหลี่ยมนะคะ ลบเหลี่ยมของแต่ละชิ้น เพื่อให้มันหุ้มง่าย อันนี้คือเก็บขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เตรียมหุ้มแล้ว อ่า อันนี้ก็จะเข้ารูซ้ายขวา
อันนี้มันต้องทำพับนะครับ
ต้องทำพับเหรอคะ เพราะว่า
ใช่ฮะ ถ้าทำแผ่นใหญ่เลยเนี่ยมันจะยกออกไม่ได้นะครับ
อืม
มันต้องทำพับ
และอันนี้อะคะ อันนี้รูอะไรคะ
พับ มันต้องพับสองข้าง
เราจะพับสองข้าง
ครับถึงจะยกออกได้นะครับอันนี้รูดึง
อ่า อ่า รูดึง
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนหุ้มเสร็จนะครับ
ขั้นตอนการทากาวหุ้มกำมะหยี่นะคะ อันนี้กาวพ่นหมด ใช้กาวทาไปก่อน
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถูพื้นนะครับ
คันนี้เป็นยาริสนะคะ เคยทำเครื่องเสียงมาตัวแท่นวาง ก็อาจจะเสียหายหรือชำรุดก็มาทำใหม่ได้นะคะ
นี้นะครับก็ทำพับได้นะครับ เพื่อสะดวกในการยกนะฮะ มันจะพับได้ เนี่ยครับสองข้างนะฮะ เนี่ยครับ มันจะออกสะดวกเห็นไหมฮะถ้าไม่พับเนี่ยมันจะออกไม่ได้ โอเคนะครับ